สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับโอเคมากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับเป็นการคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงในเกมคืนนี้นะครับในศึก ยู ซี แอล ที่เราเนี่ยจะพบกับกาลาตาซารายนะฮะทีมดังจากลีกตุรกีนั่นเองนะครับจะมีการจัดทัพอย่างไรกันบ้างตามการคาดการณ์เนี่ยเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับสำหรับแผนแรกครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยยังคงเป็นอังเดรโอนาน่านะครับสี่แนวรับก็เลือกมากไม่ได้นะครับก็ใช้ที่มีอยู่ครับอัมราบัตทดแทนไปก่อนมีวารานแฮร์รี่แม็กไวร์แล้วก็ดันโลนะครับแล้วก็กองกลางตัวกลางเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการส่งในรายของเมสบี้เนี่ยลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับแล้วก็มีเมสันเมาส์คาเซเมโร่สามแดนกลางตามนี้นะครับส่วนสามแนวรุกเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการผลักในรายของบรูโน่ไปเล่นในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีกานาโชทางฝั่งซ้ายนัดเนี้ยมีโอกาสที่จะ drop แรดฟอร์ดไปก่อนเนื่องจากว่าผลงานไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าก็คือราสมุสฮอยรุนตามนี้นะฮะหรืออีกแผนหนึ่งนะครับก็คือสามแดนกลางเนี่ยใช้ชุดเดิมนะครับบรูโน่คาเซเอริกเซนแล้วก็เพิ่มเมสันเมาส์มาฝั่งขวานะครับแล้วก็เอาฮอยรุนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแรดฟอร์ดฝั่งซ้ายเหมือนเดิมส่วนแบ็คทั้งสองข้างเนี่ยก็อาจจะใช้ดินเลิฟเป็นแบ็คขวาจำเป็นไปก่อนขัดตาทับไปก่อนแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเป็นดันโลทดแทนกันไปนะครับในเมื่ออัมราบัตจากเกมนัดก่อนเนี่ยโดนเล่นงานหนักพอสมควรนะครับอีกแผนหนึ่งนะฮะก็จะคล้ายๆกับแผนแรกเลยนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะออกมาประมาณนี้นะครับก็คือเอาบรูโน่ไปเล่นเป็นตัวริมเส้นฝั่งขวานะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนี่ยมันยังไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าเอริกเทนฮากจะมีการกล้า drop แรดฟอร์ดหรือเปล่านะครับซึ่งเคยมีแหละแต่ว่ารอบนี้เทนฮากทราบว่าแรดฟอร์ดมีปัญหาเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นจะกล้า drop ไหมซึ่งถ้าเกิดดูจากหลายๆตำแหน่งก็คือเทนฮากเนี่ยอยากให้โอกาสให้แบบมีการเรียกความมั่นใจต่อไปในช่วงที่ฟอร์มไม่ดีนะครับแต่แน่นอนครับว่าแฟนผีส่วนใหญ่ก็อยากให้เป็นกานาโชไปแล้วก็แรดฟอร์ดนั่งบ้างนะครับในเกมนัดนี้นะฮะส่วนอีกรูปแบบหนึ่งแน่นอนครับมันก็ต้องมีการเพิ่มแอนโทนีเข้ามาแต่สื่ออังกฤษส่วนใหญ่เนี่ยเขามองว่าแอนโทนีเป็นส่วนหนึ่งของทีมได้ก็จริงแต่ก็ยังไม่น่าจะพร้อมที่จะลงเล่นเป็นตัวจริงนะคือ ลงสนามเนี่ยอาจจะเป็นในฐานะตัวสำรองไปก่อนในเกมนัดนี้เพราะว่านักเตะเนี่ยเพิ่งกลับมาลงซ้อมร่วมกับทีมได้เพียงแค่วันถึงสองวันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสลงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นตัวสำรองมากกว่านะครับหรืออาจจะเป็นตัวจริงไปเลยก็ได้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับอ่ะประมาณนี้ครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับในเรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริงนะครับส่วนเรื่องของการเทคโอเวอร์ครับก็มีประเด็นเล่นข่าวกันออกมาค่อนข้างน่าสนใจจากหลายๆสื่อในอังกฤษนะฮะทั้ง Daily Mail Sky Sports บี บี ซี นะครับโดยที่มีการระบุออกมาครับว่าทางฝั่งของเซอร์จิมแรดคลิฟผู้ก่อตั้ง Ineos เนี่ยเตรียมปรับปรุงข้อเสนอเรื่องของการเทคโอเวอร์สโมสร Manchester United ใหม่หมดนะฮะโดยที่ทางพวกเขาเนี่ยจะมีการขอซื้อหุ้นเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ Daily Mail เนี่ยก็ได้มีการรายงานเพิ่มเติมนะครับว่ากลุ่มทุน Ineos เนี่ยกำลังสำรวจข้อเสนอในการถือหุ้นส่วนน้อยที่เป็นไปได้เพื่อหวังว่าให้พวกเขาเนี่ยมีการบรรลุการเจรจาตกลงเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการบริหารของทางสโมสรได้ในอนาคตนั่นเองนะครับหลังจากที่พยายามที่จะซื้อแบบเกือบๆเต็มจำนวนหรือว่าหุ้นส่วนใหญ่แล้วกันนะครับก็ยังแบบค้างคากันอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นทางเซอร์จิมเนี่ยเขาก็ปรับเปลี่ยนแผนการงั้นมาซื้อหุ้นส่วนน้อยก่อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยคอยไปซื้อหุ้นส่วนที่เหลือแบบระยะยาวกันไปนะครับค่อยๆซื้อทีละส่วนทีละส่วนกันไปนะฮะ บี บี ซี ก็รายงานในทิศทางเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับว่าทางเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยกำลังมีการพิจารณาซื้อหุ้นส่วนน้อยจริงของทางสโมสรแมนยูนะครับเพื่อทำให้ดีลดังกล่าวเนี่ยมันคล่องขึ้นนะฮะเรื่องของงบประมาณในการซื้อครั้งนี้ครับที่เป็นหุ้นส่วนน้อย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านปอนด์ได้นะฮะก็ถือว่าราคาลดลงมานะครับจากหุ้นส่วนใหญ่ที่เซอร์จิมซื้อไปประมาณ ห้าพัน ล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นครับก็ตอนนี้นะครับทางฝั่งของเซอร์จิมเนี่ยเขาก็หาทุกวิถีทางแหละในการซื้อหรือเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทางสโมสรให้ได้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อแบบเต็มจำนวนเนี่ยทางเกลเซอร์เขาไม่ขยับเลยเขาแบบลีลามากนะครับทางฝั่งของพอลมิเชลเนี่ยนะครับซึ่งเป็น director ของทางโมนาโกก็มีแผนที่จะอำลาสโมสรโมนาโกในช่วงเร็วนี้เหมือนกันนะครับโดยที่พอลมิเชลเนี่ยเคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูนะว่าแมนยูเนี่ยกำลังมองหา director รายใหม่อยู่ก่อนหน้านั้นนะก่อนที่จะเป็นจอห์นเมอร์เทอร์นะฮะซึ่งพอลมิเชลมีข่าวอย่างหนักนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ข่าวมันเงียบไปนะครับแล้วก็พอลมิเชลกลับมามีข่าวกันอีกครั้งในช่วงนี้นะครับเนื่องจากว่าทางเซอร์จิมแรดคลิฟเนี่ยถ้าเกิดพวกเขาเทคโอเวอร์สโมสรได้หรือซื้อหุ้นบางส่วนของทางสโมสรได้มีสิทธิ์ในเรื่องของการนั่งเป็นบอร์ดส่วนหนึ่งของทางสโมสรเนี่ยทางเซอร์จิมเนี่ยเขาจะมีการพิจารณาโดยในการดึงพอลมิเชลนี่แหละเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งหรือเข้ามาเป็นบอร์ดคนใหม่ director คนใหม่ของทางฝั่งแมนยูด้วยเหมือนกันนะครับก็ ถือว่าโปรไฟล์ชัดเจนนะครับสำหรับพอลมิเชลเก่งพอสมควรในเรื่องของการมองหานักเตะนำเข้านักเตะนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มหลังเนี่ยในเรื่องของการค้นหานักเตะอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเหมือนกับเมื่อก่อนก็ตามนะครับถ้าเกิดเอามาเปรียบเทียบโปรไฟล์การมองหานักเตะณปัจจุบันนะก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลนะที่น่าสนใจในเรื่องของการดึงเข้ามาเป็นผู้อำนวยการทางด้านฟุตบอลนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งกาตาร์เนี่ยข้อมูลจากเบนเจคอบก็คือทางฝั่งกาตาร์ท่านเชคยัสซิมเนี่ยจะไม่มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของข้อเสนอดังกล่าวนะครับก็คือยังคงมุ่งมั่นเกี่ยวกับข้อเสนอที่ยื่นไปแล้วนะครับจะไม่มีการขยับแล้วแล้วก็จะไม่มีการปรับเปลี่ยนแล้วนะครับแล้วก็มั่นใจว่าราคาประมาณ ห้าพัน กว่าล้านปอนด์เนี่ยก็คือเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมากที่สุดนะครับจะไม่มีการปรับโครงสร้างในแบบที่เซอร์จิมทำเซอร์จิมเนี่ยเขาแบบมีการปรับนู่นปรับนี่นะฮะให้เกลเซอร์อยู่ต่อบางครั้งก็มีการปรับไปว่าซื้อหุ้นส่วนน้อยในตอนนี้นะครับแต่ว่าทางฝั่งของกาตาร์เขามีแนวคิดแบบว่าถ้าซื้อก็ต้องซื้อให้แบบทั้งหมดไปเลยแล้วก็เกลเซอร์ก็ต้องไปอะนะฮะนี่คือข้อเสนอเดียวเท่านั้นไม่มีปรับปรุงละนะครับแน่วแน่มากนะฮะในเรื่องของข้อเสนอจะไม่มีการขยับแล้วนะครับคือตอนนี้นะครับสิ่งที่เซอร์จิมทำเนี่ยโอเคมันอาจจะแบบเป็นการเทคโอเวอร์แบบระยะยาวได้ด้วยนะครับคือตอนนี้ซื้อหุ้นส่วนน้อยก็จริงแต่ว่าแน่นอนครับว่าระยะยาวเนี่ยอีกหลายปีเนี่ยยังไงเซอร์จิมเขาก็ซื้อทั้งหมดอยู่แล้วนะครับค่อยๆขยับไปอย่างที่ บี บี ซี หรือ Sky Sport อธิบายมานะครับมันเป็นการแบบว่าปูพื้นไว้ก่อนนะครับแต่สิ่งที่แฟนผีเนี่ยเขาอยากได้ก็คือเขาอยากให้เกลเซอร์ออกจากทีมไปเลยโดยเร็วที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าไปซื้อหุ้นส่วนน้อยแล้วก็ยังให้เกลเซอร์เนี่ยอยู่กับทีมต่อไปนะครับถามว่าซื้อหุ้นส่วนน้อยมันมันช่วยเพิ่มมูลค่าเรื่องของเม็ดเงินเข้ามาในสโมสรได้ก็จริงนะฮะมันเป็นข้อดีนั่นแหละอีกข้อหนึ่งนะครับมันทำให้สภาพการเงินของแมนยูคล่องขึ้นแล้วก็พอที่จะมีแสงสว่างเพิ่มขึ้นแต่คือต้องย้อนกลับมาอย่างที่อธิบายไปครับแฟนผีส่วนใหญ่ต่างพากันคอมเมนต์ว่าตอนนี้ไม่ได้แบบต้องการแบบนั้นไงพวกเขาเนี่ยต้องการแบบว่าซื้อแล้วก็เด็ดขาดไปเลยให้เกลเซอร์ออกไปทีเดียวไปเลยนะครับทั้งตระกูลนั่นแหละนะฮะนั่นคือสิ่งที่แฟนผีต้องการที่สุดนะครับก็เลยทำให้แฟนผีเนี่ยเหมือนกับบางส่วนแล้วกันไม่ค่อยเห็นด้วยเกี่ยวกับแนวคิดที่เซอร์จิมเนี่ยจะทำแบบนี้นะครับมันเหมือนกับเป็นการไปหนุนหลังทางเกลเซอร์ให้อยู่ที่อยู่กับทีมต่อไปแบบระยะยาวเพิ่มขึ้นด้วยและถ้าเกิดในอนาคตเกลเซอร์ไม่ขายล่ะเนี่ยลำบากอีกนะครับมันก็เป็นการไปสานต่ออำนาจการบริหารของเกลเซอร์นั่นแหละนะฮะก็เป็นเรื่องราวที่ยืดเยื้อมาพอสมควรครับในเรื่องการเทคโอเวอร์รอติดตามมาดูต่อไปนะฮะส่วนเรื่องของลิซันโดรมาร์ติเนสครับตามรายงานจากกัสตอนเอดูนะครับนักข่าวชาวอาร์เจนตินาเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลการผ่าตัดของทางลิซันโดรมาร์ติเนสครับโดยที่ให้ข้อมูลออกมาว่าทาง มาร์ติเนสเนี่ยได้รับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้การผ่าตัดก็เป็นไปอย่างราบรื่นนะครับตอนนี้ทางนักเตะเนี่ยจะเข้าสู่ขั้นตอนการฟื้นฟูร่างกายเพื่อกลับมาฟิตซ้อมหรือฟิตสมบูรณ์อีกครั้งแล้วก็พร้อมลงสนามในลำดับต่อไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอาจจะสักประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับอย่างที่สื่ออังกฤษเนี่ยคาดการณ์กันเอาไว้นะครับส่วนเรื่องของเอริกเทนฮากนะครับเทนฮากเนี่ยก็โดนยิงคำถามเกี่ยวกับการตัดสินของผู้ตัดสินในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับในแต่ละเกมว่าการตัดสินในแต่ละเกมเนี่ยเทนฮากเนี่ยมองว่าเป็นอย่างไรนะครับตัดสินดีแล้วหรือเปล่าหรือว่าตัดสินแล้วมันดูขัดตาแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับเทนฮากเนี่ยแกดันตอบไปว่าแกเชื่อมั่นในทีมงานผู้ตัดสินของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับว่ามีความเป็นมืออาชีพมากพอในการทำมาตรฐานการทำหน้าที่อยู่ในระดับสูงอยู่แล้วนะครับทีเนี้ยแฟนผีหรือแฟนบอลบางส่วนก็มองว่าคือเทนฮากเนี่ยหรือว่าแมนยูเนี่ยก็โดนเหมือนกันแต่ว่าทำไมให้สัมภาษณ์ในเชิงแบบนี้นะครับเป็นการ save เกินไปหรือเปล่านะฮะซึ่งผมก็มองว่าน่าจะเป็นการ save ไปในตัวด้วยนะครับแล้วก็ประเด็นช่วงนี้ที่มีการพูดถึงผู้ตัดสินหนักที่สุดก็คือเกมระหว่าง Liverpool พบกับสเปอร์นะครับที่ Liverpool เนี่ยมีการแถลงการทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็มีการออกมาขอโทษนู่นนี่นั่นนะครับก็เป็นประเด็นดราม่ายกใหญ่กันเลยแหละนะฮะเทนฮากก็เหมือนกับไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับแต่แฟนบอลเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยแมนยูมันก็โดนเหมือนกันทำไมแบบไม่ร่วมด้วยช่วยกันให้สัมภาษณ์ให้มันชัดเจนว่าทางผู้ตัดสินเนี่ยควรที่จะต้องปรับปรุงนะแต่ดันเป็นว่าเทนฮากให้สัมภาษณ์ว่าทีมงานผู้ตัดสินเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพแล้วแล้วก็เหมาะสมแล้วมาตรฐานสูงแล้วนะฮะก็เป็นมุมมองที่แตกต่างกันออกไปแล้วก็แฟนบอลบางส่วนเนี่ยไม่ค่อยเห็นด้วยแฟนผีก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเหมือนกันว่าทำไมเทนฮากให้สัมภาษณ์แบบนี้นะฮะเหมือนกับไปหนุนหลังทางฝั่งของผู้ตัดสินเฉยเลยนะครับทั้งที่แมนยูก็โดนเหมือนกันนะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีการพูดถึงกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมุมมองของสลาตันอิบราฮิโมวิชกันบ้างนะครับก็สลาตันเนี่ยเป็นอดีตศูนย์หน้าของแมนยูเราแล้วก็ทุกคนน่าจะรู้จักมาเป็นอย่างดีนะครับสลาตันเนี่ยก็คอมเมนต์นะครับว่าในช่วงซีซั่นนี้แมนยูมีผลงานที่น่าผิดหวังนะครับในช่วงต้นซีซั่นซึ่งสลาตันมองว่าเทนฮากเนี่ยเหมือนกับยังขาดประสบการณ์ในการจัดการกับนักเตะชื่อดังหรือว่าพวกซูเปอร์สตาร์นั่นเองนะครับซึ่งมันมีความแตกต่างจากตอนที่เทนฮากคุมอาแจ็กนะฮะสลาตันเขาอ้างว่าเขาเนี่ยเคยลงเล่นให้กับอาแจ็กแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นเขารู้จักบรรยากาศของทั้งสองทีมเป็นอย่างดีคือที่อาแจ็กเนี่ยนักเตะเนี่ยมีพรสวรรค์เยอะมากนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยพร้อมแบบเล่นตามโค้ชและที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่เนี่ยเป็นนักเตะที่ไม่ได้แบบเป็นซูเปอร์สตาร์ทำให้เรื่องของความไว้เนื้อเชื่อใจผู้จัดการทีมเนี่ยมันมีสูงนะครับแต่พอมาแมนยูเนี่ยต้องมาเจอแบบซูเปอร์สตาร์เต็มไปหมดเลยต้องมาเจอโรนัลโดต้องมาเจอหลายๆคนอย่างเช่นกรณีของเจดอนซานโชอย่างเงี้ยนะฮะมันก็เลยทำให้มีปัญหานะครับแล้วก็เหมือนกับว่าการจัดการซูเปอร์สตาร์ของเทนฮากเนี่ยจัดการได้แบบอาจจะหา balance ได้ไม่ค่อยดีนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการแตกแยกกันไปเลยแตกกันไปข้างหนึ่งนะฮะคือคุณต้องย้ายทีมหรือว่าคุณต้องยอมสถานเดียวนะครับไม่มีการอ่อนข้อมันก็เลยเป็น ศึกภายในนะครับนี่คือมุมมองทางสลาตันนะส่วนมุมมองของริโอเฟอร์นานกันบ้างนะครับริโอเนี่ยก็มองว่าถึงแม้ว่าแมนยูเนี่ยออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีนะครับในช่วงซีซั่นนี้แต่ว่าแมนยูไม่ควรปลดเอริกเทนฮากออกจากทีมนะครับคือเฟอร์นันเขามองว่าเราเนี่ยต้องให้เวลาเอริกเทนฮากอีกสักหน่อยนะครับคุณต้องให้เวลาอีกสักพักนะฮะแล้วก็เทนฮากเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยสามารถปรับปรุงทีมได้นะครับพัฒนานักเตะได้แต่ว่าตอนนี้ต้องการเวลาอีกเล็กน้อยในเรื่องของการปรับปรุงนะฮะนั่นคือมุมมองของริโอด้วยนะครับว่าปลดไปตอนนี้ก็คือลำบากแน่นอนนะครับอีกมุมหนึ่งอ่ะที่ผมมองก็คือถ้าเกิดปลดเนี่ยยังหาคำตอบไม่ได้นะว่าใครจะเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนยูอันนี้คือผมสมมุตินะผมยังคิดไม่ออกเลยครับลองคิดกันดูครับว่าใครเหมาะสมในช่วงนี้นะครับเพราะว่ากุนซือคนดังๆเนี่ยเขาก็มีงานหมดแล้วนะครับส่วนเรื่องของเจดอนซานโชแล้วก็เปโดเนโต้นะครับก็มีมุมมองของทางโรมาโน่ครับโรมาโน่เนี่ยบอกว่ามันมีโอกาสกับที่แมนยูเนี่ยจะมีการมองหานักเตะเพื่อเข้ามาแทนที่เจดอนซานโชนะครับถ้าเกิดซานโชเนี่ยย้ายออกจากทีมไปนะครับมันมีโอกาสแน่นอนยกตัวอย่างอย่างเช่นเปโดเนโต้นะครับแนวรุกของทางบูฟที่ผลงานกำลังร้อนแรงอยู่ในช่วงซีซั่นนี้นะครับซึ่งนักเตะรายนี้เป็นนักเตะที่น่ามหัศจรรย์นะครับแต่ก็ไม่ชัดเจนนะครับไม่สามารถรับประกันอย่างชัดเจนว่าแมนยูเนี่ยจะมีการทุ่มซื้อนักเตะรายนี้จริงๆหรือเปล่าในช่วงมกราคมนะครับแต่ว่าเนโต้เนี่ยเป็นนักเตะที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเป็นนักเตะที่หลายๆทีมเนี่ยน่าจะมีการมองกันอยู่นะครับย้อนกลับไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับโรมาโน่เปิดเผยอีกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยลิสต์รายชื่อกองกลางตัวกลางเนี่ยมันก็มีลิสต์รายชื่อมากมายหลายคนนะครับก็มีเมสันเมาส์นะฮะแล้วก็มีราบิโอรวมไปถึงโคกคูด้วยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยแมนยูไปเลือกเซ็นเมสันเมาส์เข้ามาร่วมทีมมากกว่านะครับจริงๆลิสต์รายชื่อเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นราบิโอเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเจรจากันไปก็ไม่ลงตัวเนาะแล้วก็มาลงเอยที่เมสันเมาส์แล้วก็ยังมีในรายอีกคนหนึ่งก็คือออคุนคุกคูนี่แหละนะครับของเฟนูที่ย้ายไปเบนฟิก้าเรียบร้อยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งลิสต์รายชื่อที่โดนพิจารณานะครับเป็นนักเตะจากลีกฮอลแลนด์นั่นแหละที่เทนฮากเห็นฟอร์มนะครับอ่ะก็เป็นข้อมูลย้อนหลังกันไปนะครับส่วนกระแสข่าวก็สิบในเรื่องของแมทไทเดลิกนะครับก็เป็นแนวรับวัยยี่สิบสี่ปีนะฮะเป็นเด็กเก่าของทางเทนฮากอีกหนึ่งรายครับที่กลับมามีข่าวกับแมนยูอีกครั้งหนึ่งนะครับปัจจุบันเดลิกเนี่ยก็อยู่กับทางบาเยิร์นนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยกลับมามีข่าวกับแมนยูเนื่องจากว่าแมนยูเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจนครับว่าอาจจะมีการซื้อกองหลังตัวกลางรายใหม่ในช่วงตลาดรอบหน้านะครับซึ่งเดลิกเนี่ยก็อาจจะโดนแมนยูเนี่ยจับไปพิจารณาการซื้อตัวก็ได้นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยที่มีข่าวเชื่อมโยงเนื่องจากว่านักเตะรายเนี่ยเป็นเด็กเก่าอย่างที่บอกกันไปนะครับแล้วก็อายุอานามเนี่ยก็ยังไม่เยอะด้วยนะครับแต่ว่า เรื่องของราคาค่าตัวเนี่ยอาจจะสูงหน่อยนะครับประมาณ แปดสิบ ล้านยูโรได้ถ้าเกิดแมนยูต้องการแนวรับรายนี้ไปใช้งานนะครับก็รอติดตามกันครับเป็นอีกหนึ่งดีลที่น่าจะมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าอย่างหนักแน่นอนนะฮะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ